ฮัลโหล สวัสดี เย็นวันจันทร์ที่ 1 นะครับ ต้นเดือนของเดือนสุดท้ายปี 2020 โอ้ อารามพบทสยาวันนี้ก็เป็น special day อีกหนึ่งวันนะฮะ จริงๆ จะต้องเป็นวันที่เข้าคอร์สในการลดแล้ว แต่อดใจไม่ไหวจริงๆ ถูกหวยจ้าถูกหวยฮ่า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 นะฮะ ก็เลยมาลองเป็น Black Shiraz ตัวนี้สะดุดตาสะดุดใจกับขวดที่แสนจะคลาสสิกมากนะครับ เป็นออสเตรเลียนะฮะ เป็น Eastern Australia เขาบอกว่าให้เปอร์เซ็นต์ที่ 14.5 สีก็เป็น โอ้โห black มากนะฮะ สมชื่อจริงๆ เข้มนะครับ วันนี้ลองใช้วิธีการ decant แบบค่อยๆไปนะฮะ ให้กลิ่นเนี่ยค่อยๆไล่ระดับออกมาดู เพื่อที่จะหาความ complex ของน้องคนนี้นะครับขออนุญาตลองชิมดูแบบบางๆนะฮะ โอ้ สีสวยมากนะครับ เป็นชิลาที่ดูดีอะนะฮะ มีกลิ่นช็อกโกแลตนะฮะ แล้วก็โอ๊กนะครับ พลัมบ้างนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะลองดูว่า กลิ่นเครื่องเทศตามมา รสสัมผัสแรกอโรมาโอ้โห แรงมากนะครับ แต่ไม่ใช่แรงแอลกอฮอล์ แรงเครื่องเทศ โดยเฉพาะกลิ่นโอ๊กเนี่ยฮะ ขึ้นมาชัดเจนมาก เดี๋ยวดูว่าลำดับต่อไป ดื่มต่อไปแล้วเนี่ย ความซับซ้อนจะมามากน้อยแค่ไหนนะครับ